แต่ทีเนี้ยที่มันกลายเป็นประเด็นฮือฮาในยุคหลังๆ เนี่ย ก็เพราะมีคนตีความว่านี่แหละ คือยานอวกาศของมนุษย์ต่างดาว แนวคิดนี้มันเริ่มมาจากไหนคะ
เราเพิ่งจะเริ่มต้นไขปริศนานี้ ถ้าคุณชอบเรื่องเล่าแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดการเจาะลึกครั้งต่อไป
ครับ อันนี้มาจากสิ่งที่เรียกว่าทฤษฎีนักบินอวกาศโบราณครับ ดังมาก ๆ เลยช่วงยุค หกสิบเจ็ดสิบ
อ๋อ ที่เอริชฟอนเดนิเกนเขียน Chariots of the Gods ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ คนนั้นแหละครับ แนวคิดหลักๆ ก็คือว่ามนุษย์ต่างดาวเคยมาโลกสมัยโบราณ แล้วคนสมัยนั้นไม่เข้าใจ ก็เลยคิดว่าเป็นเทพเจ้าไป ก็บันทึกเรื่องราวไว้ในตำนานต่าง
แล้ววิมานะก็เลยถูกตีความใหม่ว่าเป็นยานของมนุษย์ต่างดาว
ๆ ถูกต้องครับ ก็คือหยิบเอาตำนานมาตีความแบบตรงๆตัวเลย โดยอาจจะไม่ได้ดูบริบททางวัฒนธรรมหรือศาสนาดั้งเดิมเท่าไหร่
อืม ก็คือตั้งธงไว้ก่อนว่า เทพเท่ากับมนุษย์ต่างดาว แล้วก็หาอะไรมาสนับสนุนแนวคิดตัวเอง
ประมาณนั้นเลยครับ ซึ่งนักวิชาการเขาเรียกว่าเป็นอคติเพื่อยืนยัน